ก็ออกไปแล้วเอาวิทยา
เอาละครับออกไปแล้วเจ้าแม่ตะเคียนทองซบย่างอยู่สายน้ำทางที่ตะวันตกใส่เสื้อสีชมพูผ้าผูกหัวสีส้มอ่อนคำแดงเทวีพ่อแม่พี่น้องบ้านนาเตาใส่เสื้อสีขลึขลึผ้าเขียนหัวสีเหลืองคำแดงเทวีหัวพญานาคของคำแดงเทวีมันมางอกมางอกไปจะลัวจะลัวนะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ตั้งวันตกนำแล้วตั้งวันตกนำแล้วตั้งวันตกเจ้าแม่ตะเคียนทองซบย่างตะเคียนทองซบย่างพ่อแม่พี่น้องมาซบย่างมานาเตาพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องรอเขาเจ้ากำเตอรอเขาเจ้ากำเตอตอนนี้วันตกนำแล้ววันตกนำไปวันตกนำไปซบย่างซบย่างนำไปเสื้อสีชมพูพุ่งจลาดจลาดนำไปนำไปซบย่างคำแดงทีวีจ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 ีตอนนี้จีแล้วจีแล้วจีแล้ว
ยังนำมาอยู่นะยังนำมาอยู่ยังนำมาอยู่นะครับเจ้าแม่ตะเคียนทองมาส้มยางนะครับยังนำมาอยู่คำแดงเทวีคำแดงเทวีตัวก้นมานะครับอยู่ทางที่ตะวันออกนะครับคำแดงเทวียังตัวมาอยู่ล้อน้อยล้อน้อยเปิดบอกมาส้มยางนะครับล้อนะเต้าน้อยนะครับเจ้าแม่ตะเคียนทองยังนำขึ้นมาอยู่นำขึ้นมาอยู่นะครับยังนำขึ้นมาอยู่คำแดงเทวีนาเต้านะครับยังตัวก้นขึ้นมาอยู่จะจี้ได้ก็จะสู้มันก็จะจี้ได้ก็จะจี้ได้ก็เจ้าแม่ตะเคียนทองยังนำมาอยู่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 
นำมาอยู่ครับเจ้าแม่ตะเคียนทองผสมอย่างนำมาคำแดงเทวีครับวันวากาศน้อยเดี๋ยวนะครับวันนี้จะได้ว่าปล่อยให้นำเป็นนักนะครับคำแดงเทวีวันวาได้ติ๊กขนาดนักนะครับมากาศรถดอดปลายไปเอาละครับผสมอย่างก็ยังนำมาอยู่ครับพี่น้องผสมอย่างพี่น้องผสมอย่างครับเอาใจช่วยนะครับนำมาอยู่พี่น้องผสมอย่างครับบ้านนาเตาก็จะเดี๋ยวครับ100ขนาดนักแล้วครับขนาดนักครับจะตันแล้วครับตันจะตันก็เหมือนกันบ้านส้มอย่างหมดยอมมือตันครับหนีเรื่อยๆนะครับหนีติ๊กๆแล้วครับสายน้ำตะวันตกคือบ้านส้มอย่างหนีแล้วบ้านส้มอย่างหนีแล้วบ้านส้มอย่างนะครับคำแดงเทวี158 ปีจีตัวขึ้นมาอยู่ยังตีตัวขึ้นมาอยู่จะตีตัวจะตันก่อนจะตันก่อนนะครับคำแดงเทวียังเตามาตัวมาตัวมาบ้านส้มอย่างปล่อยเฮียไหลเขาหน้าสายน้ำตะวันตกกันคือบ้านส้มอย่างครับ
ครับผลการตัดสินครับสายน้ำทิศตะวันตก